สวัสดีค่ะนักเรียน เราเจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาดนตรีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะโรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูทิสิทธิศาสตร์ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะนักเรียนเสียงและการกำเนิดเสียงนะคะเราไป ดูแหล่งกำเนิดเสียงกันนะคะนักเรียน แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ไปดูแหล่งกำเนิดเสียงที่1กันนะคะนักเรียนเสียงที่เกิดจากธรรมชาติไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะนักเรียน เสียงฟ้าผ่าค่ะนักเรียนเสียงฟ้าผ่าเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ต่อไป เสียงคลื่น เวลาเรียนไปเที่ยวทะเลนะคะเสียงคลื่นเป็นเสียงที่เกิดจาก ธรรมชาติเสียงต่อไปค่ะเสียงลม เรียนดูตัวอย่างจาก ภาพนะคะ เสียงต่อไปนะคะนักเรียน เสียงสุนัขเห่านะคะเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะ คะ เสียงต่อไปค่ะ เสียงนกร้องนะคะเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะ คะต่อไปนะคะเราไปดูแหล่งกำเนิดเสียงที่2นะคะเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเดินไปดูนะคะยกตัวอย่าง เสียงนาฬิกานะคะเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงโทรศัพท์ เสียงรถยนต์แล่นบนถนน สั่นกระดิ่งนะคะเป็นมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เสียงไดร์เป่าผม ค่ะนักเรียน เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งกำเนิดเสียงแล้วนะคะแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ1เสียงเกิดจากธรรมชาตินะคะ2เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะนักเรียนวันนี้แบบหัดของเรานักเรียนอย่าลืมทำให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูให้นักเรียนวาดภาพ แหล่งกำเนิดเสียงนะคะเลือกหนึ่งอย่างนะคะนักเรียนเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะนักเรียน สำหรับวิชาดนตรีในวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนเราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ